18:17 ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ลีทองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ หน้า วัดโพทองหรือว่าวัดบ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ วันนี้มาพาพี่น้องมาชม หนังกลางแปลงของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมจิรัญญาภาพยนตร์วันนี้มาฉายในงาน ฌาปนกิจนะครับผมก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่เดินไปก่อนแล้วกัน นะครับผมรู้สึกว่าจะแฉะเหลือเกิน วันนี้อยู่ที่สนามนะครับผมเป็นทีมงานของ New Max จิรัญญาภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ ผมก็มาล่าช้าเหลือเกินพี่น้องเอ้ยต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับอาจจะมืดค่ำไปหน่อย โอ้นะฮะตอนนี้ก็ ติดตั้งหน่วย ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าจะอยู่ในช่วงพิธีการด้วยนะครับตอนนี้ก็ฝนเริ่มโปรยปลายมาแล้วนะครับผม โอ้แฟนพันธุ์แท้บ้านยางครับผม ตอนนี้เริ่มมีหนังแล้วปกตินี้บ้านยางนี่สุดยอดของการมีหนัง โอ้สวัสดีครับผมสมหมายภาพยนตร์ <laughs> ช่องดังช่องดัง นะโอ้นี่บ่เจ้าภาพ งานด่วนอีกแล้ว ทำบาปจิรัญญาอีกแล้วถ้าเสียหมายเป็นคนติดต่อเนี่ย
บ่ายสองบ่ายสอง
<laughs> วันนี้มาถึงกี่โมง
มาถึงบ่ายสอง
บ่ายสองโอ้วันนี้ทำไม แจ๋วจังเลยนะปกตินี่มีแต่5 โมง <laughs> นะครับผม
รอบที่แล้ว 5 โมง
5 โมงรอบที่แล้วนะครับผม
รอบนี้ติดต่อเตะ9 โมงเช้า
9 โมงเช้าอ๋อแจ๋วเลยครับผม
เดี๋ยวเลย
อันนี้ลงจอกี่เม็ดนี่
วันนี้14 เมตร
14 เม็ด เป็นของ New Max จิรัญญาภาพยนตร์นะครับผมของดีเจผัดไทย นะ100%แล้วเดี๋ยวเนาะตอนนี้อาจารย์
เราลงเสียงครับผม
งานเขาอยู่ตรงไหนนี่อาจารย์ไหม
บ้านงานอยู่ข้างใน
มุม
สีศพ เอาลูกเอานิมเจ
อ๋อแล้วก็ วันที่
เจ้าแต่นิมเจ
17นี้ก็นันทวันอีกไม่ใช่นี่ครับ
นันทวันนันทวัน
ยะนะฮะไม่ธรรมดา
เรียกว่าสีศพครับผม
นะฮะ นะครับผม <laughs> โอ้นะฮะ ทีมงานที่เราคุ้นเคย <laughs> นะฮะไก่พร้อมที่จะได้บรรเลงแล้วนะครับ ป๋าสวัสดีครับผมโอ้ยนะฮะอยู่ตรงไหนเราก็หากันเจอ
มุดดงมุดน้ำมาหมดดิ
<laughs> นี่นะฮะไม่มีพลาดถ้าว่าสมหมายติดต่อแล้วไม่เคยได้แต่เช้ากับเขาหรอก
วันนี้เร็วนะ
<laughs> เร็วนะ
วันนี้เร็วปกติเสร็จ4
ร
ทุ่ม
อบที่แล้ว5 โมง 5 โมงเย็นถึงหน่วย <laughs> ถึงหน้างานใช่ไหมป๋า โอ้นะ
ต่อไปถ้าไม่ได้ติดต่อหนังไปไหมต้องถามว่าใคร
ถ้าสมหมายนี่ไม่พลาด <laughs> แน่นอนนะ วันนี้ก็น่าจะชุ่มฉ่ำในดวงใจหรืออาจจะไม่ตกก็ได้ครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็ มืดแล้วครับผมผมพยายามเร่งแสงให้เต็มที่เลยครับผมนี่นะเดี๋ยวหามุมเร่งแสงให้ก่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับผมบ้านยางวันนี้4ศพนะครับ มีงาน หนังสองศพบ่ ใช่ไหมไหม
ใช่ใช่งานหนังสองศพ
อ๋อเอาหนังแค่สอง
ไม่แน่น่าจะสามเพราะว่าหมู่หนึ่งก็น่าจะประมาณวันมะรืนก็น่าจะมี
อ๋อนะฮะ
เพราะว่ามันมีพนักกิจหนังตลอด
อ๋อตอนนี้บ้านยางเราเริ่มกลับมาคืนแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มบูมแล้วเริ่มบูมแล้ว หนังหน่วยไหนอยากฉายติดต่อได้
อ๋อนะ เย้ <laughs> ทำเองไปถ้าขนาดนั้นแล้วนะ <laughs> นะสมหมายสาว อ่ะบรรยากาศวันนี้ก็น่าจะเอาโจขนาด12 เมตรนะครับผมมาคลุมในส่วนของ แท่นฉายนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆหน้าจอนะครับวันนี้สี แสงสีเสียงอาจจะมืดนะครับนี่ผมเร่งแสงให้เต็มที่นะพี่น้องถ้าไม่เร่งนะ เนี่ยครับผมมืดอย่างนี้เลยนะณตอนนี้ครับผมแต่กล้องโทรศัพท์ตัวนี้มันสามารถ เพิ่มแสงให้ได้นะครับก็เลยอาจจะไม่สมจริงเท่าไหร่ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผม เหมือนเดิมครับผมเสียงกลางนะฮะเป็นกลางกระดาษข้างละ6นะครับผมแล้วก็6ดอกนะแล้วก็จะเป็นลูกอมฮอนข้างละ8นะครับแหลมก็น่าจะเป็น88นะครับตู้เบสนะครับกระแทกข้างข้างละ12ดอก21นิ้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแผนกในส่วนของไฟต่างๆ โอ้14 เมตรสวยงามครับผมจอโค้ง จานสวัสดีครับ โอ้ นะฮะ สมหมายทำบาปอีกแล้วบ่ ทำบาปอีกแล้วทำบาปอีกแล้วสมหมายนี่ อ้าว
ติดต่อเอาตอน5 โมงเกือบจะเที่ยง
<laughs> น่ะ ก็ทำไมต้องใช้คำว่าทำบาปครับผมรถหน่วยของจีรัญญานี่จะอยู่ตัวเมืองของสุรินทร์นะครับวิ่งมาบุรีรัมย์นี่ก็ไม่ต่ำกว่าเกือบจะ60โลอ่ะ นะครับผม รอบนี้นี่ยังถือว่าโอเคนะรอบที่แล้วนี่รถหน่วยถึงหน้างาน5 โมงนะครับผม อ่ะก็นี่แหละครับผมมืดค่ำแล้วครับผมเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศช่วงลองเสียงมาให้ชม นะครับอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆ ทีมงาน กำลังจำในส่วนของสายนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูของรถหน่วยกันหน่อยนะครับด้านหลังนี่นะฮะ รถหน่วยครับผมสวยงามเลย นะครับทีมงานจีรัญญาภาพยนตร์นะครับผมของดีเจผัดไทย นะครับยุค 90 รู้จักกันดีครับผมกับดีเจ เสียงโลนะฮะผมก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของดีเจผัดไทยอีกท่านหนึ่งละกันนะครับผมด้านหลังครับผม วันนี้แสงอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ใช้เป็น ถือว่ายังไงอะปรับแสงของโทรศัพท์นะครับความเป็นจริงเลยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เพราะว่าถ้าจริงๆแล้วจะต้องอย่างนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับผมมืดตึ๊บแบบนี้เลย นะ เนี่ยครับผมแสงจริงๆนะครับผม <laughs> นะแต่อันนี้ก็คือเอาโทรศัพท์หลอกเต็มที่เลยนะฮะเอาแค่บรรยากาศแล้วกันนะครับ มืดตึ๊บไปแล้วครับผมมานี้นะฮะโอ้ยนะครับผม ทำงานยากเหลือเกินนะครับผมทำงานในช่วงของหน้าฝนก็แบบนี้แหละครับผม แต่จิรัญญาภาพยนตร์ก็จัดเต็มจัดหนักครับผมไม่มีกั๊กนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นต้องลงให้หมดนะครับผมต่อให้มีอุปสรรคฝนหรือว่าจะเป็นแดดร้อนๆนะครับไม่มีปัญหาแน่นอน วันนี้ชมจอขนาด 14 เมตรนะครับผมค้ำยันเต็มที่เลย เพราะอยู่ในช่วงเดือน กันยายนนะครับผมพายุก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ทั้งฝนทั้งลม เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยละกันครับผมนะฮะบรรยากาศช่วงนี้ก็เนี่ยครับผมดีเจผัดไทยก็จำสายอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้น่าจะฉายในระบบ อะไรอะ ไฟฟ้าไหม นะครับผม น่าจะไฟฟ้านะพี่น้องนะครับผมวันนี้นะฮะ ผมไม่เห็นเครื่องปั่นไฟเลยนะครับผมก็ ราคาก็ลดหย่อนกันไปนะครับตาม ราคาเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศในช่วงติดตั้งค่ำๆมาแล้วกันนะครับโอ้เสียงมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยชมแสงสีเสียงตอนลองเสียงแล้วกัน เดี๋ยวเก็บมาฝากครับผม